มูเรื่องความรักต้องที่นี่เลย เป็นแบบเทพแห่งความรักเลย ถ้าอยากได้แฟนเนี่ยต้องมาขอที่นี่เลย ขึ้นชื่อเรื่องความสำเร็จความสมหวัง
พระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่า100 ปี จุดหนึ่งเพราะว่าความสวยนี่แหละยังเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมด้วย
และขอพรเรื่องโชคลาภกับท้าวเวสสุวรรณค่ะ
เป็นพระธาตุคู่เมืองของชาวเชียงใหม่เลย หลวงพ่อทันใจครับ ขออะไรก็จะสมหวังดังตั้งใจเลย จะเด่นมากๆเลยในเรื่องการงานให้การงานราบรื่น
อันนี้ก็คือพระพิฆเนศอาเข
องค์พ่อพระพิฆเนศองค์นี้นะคะทำจากไม้ตะเคียนทองท่อนเดียว
โกเถอะนะ ไปเที่ยวกัน
มูเรื่องความรักต้องที่นี่เลย วัดโลกโมลี
เฮ้ยจริงเหรอ
พระแม่จิรประภามหาเทวีเนี่ยเป็นแบบเทพแห่งความรักเลย ถ้าอยากได้แฟนเนี่ยต้องมาขอที่นี่เลย
แล้วถ้าคนที่มีแฟนแล้วเขาอยากมาไหว้ได้ไหม
ได้ลูกเลย
อืม
ที่เนี่ยเก่าแก่มากเลย ก็คือมีมาตั้งแต่สมัยล้านนาเลย500 ปีที่แล้วอ่ะ
โห
ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน ขอเล่นๆไม่ได้เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดป่าแดดที่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความสำเร็จความสมหวังดาราหลายคนนี่คือมาที่นี่เลยขอท้าวเวสสุวรรณ ใช่น่าสนใจใช่ไหม
สนใจ
อ่ะไปไหว้เลยดีกว่า
โดยพระเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุส่วนกระดูกข้อมือซ้ายบรรจุรวมกับพระเกศาภายในตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านนาโดดเด่น พระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่า100 ปีเป็นที่เคารพนับถือของชาวเมืองเชียงใหม่เป็นอย่างมากคนส่วนใหญ่ที่มานิยมมากราบไหว้ขอพร
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและความแข็งแรงค่ะ ใครที่เจ็บป่วยจะช่วยให้หายจากโรคภัยต่างๆ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดอุโมงค์นะครับ
เป็นวัดที่เก่าแก่สวยงามอยู่กลางธรรมชาติที่นี่เขาจะแบบว่าทำจิตรกรรมฝาผนังโบราณค่ะ
จุดหนึ่งเพราะว่าความสวยนี่แหละ
ร่มรื่น
ยังเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมด้วย
ตอนนี้หนูพาพี่โอ๊ตมาชมความสวยงามของวิหารลายคำอุโบสถเงินหลังแรกของโลกค่ะ และขอพรเรื่องโชคลาภกับท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ซึ่งที่นี่นะครับไม่ได้มีแค่นี้แต่ว่าจะมีพระพิฆเนศทันใจด้วยนะครับผมมาขอเรื่องโชคลาภเหมือนกันครับผมให้สมหวังทันใจเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พระธาตุดอยสุเทพกันแล้วนะครับ เป็นพระธาตุคู่เมืองของชาวเชียงใหม่เลย แล้วยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะแมอีกด้วย คนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่นะครับ มาเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นจุดเช็คอินของที่นี่ด้วย ปัจจุบันเนี่ยเขามีกระเช้าให้ขึ้นแล้ว แต่ว่าเราไม่ขึ้น เราเดินเอา เพราะวันนี้อากาศดีมาก ชิวๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่พระธาตุดอยคำนะครับ พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่ จุดเด่นที่คนนิยมมาเนี่ยก็คือหลวงพ่อทันใจครับ ขออะไรก็จะสมหวังดังตั้งใจเลย นอกจากการขอพรที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้ว ที่นี่ยังมีจุดชมวิวที่น่าสนใจอีกด้วย ที่จะได้เห็นเมืองเชียงใหม่จากมุมกว้างครับ เรามาอยู่กันที่วัดเจดีย์หลวงนะครับ ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานของเสาหลักเมืองที่เก่าแก่ของเชียงใหม่ครับ คือเสาอินทขีฬจะเด่นมากๆเลยในเรื่องการงานให้การงานราบรื่นการเจรจาราบรื่น เราไปขอพรกันเลยดีกว่าครับ และนี่เลยนะครับไฮไลท์พญายัคฆราช คนนิยมมาขอเรื่องการงานนะครับผม อันนี้ก็คือพระพิฆเนศอาเขตอันนี้ก็เป็นทริปมูเตลูด้านความรักเพื่อที่จะส่งให้น้องไปมีแฟนในเชียงใหม่เลย
โอเค
ไปเราไปขอพรกันดีกว่า สายมูห้ามพลาดร้อยทวารบาลทั้งลึกและลับมาก
องค์พ่อพระพิฆเนศองค์นี้นะคะทำจากไม้ตะเคียนทองท่อนเดียว เวลามาขอพรที่นี่เราจะแนะนำให้ขอทีละหนึ่งเรื่อง จะไม่แนะนำให้บนบานศาลกล่าว ทวารบาลแปลว่าประตูร้อยก็คือ100 บาน
มีร้อยจริงๆเหรอครับ
ค่ะ ลองนับดู เราจะแนะนำทุกคนเวลามาที่นี่เปิดประตูด้วยตนเองเราค่อยเข้าไป เหมือนเราอัญเชิญเปิดประตูให้เทวดา การใดข้างหน้าทำอะไรก็แล้วแต่ท่านจะได้เมตตาเราจะได้เปิดทางให้เราสะดวก